ดูได้แชร์ได้นะคะ
MSR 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 น้อมนอบน้อมกราบอภิมหาบารมีบรมครูครูพ่อใหญ่ครูแม่ใหญ่ค่ะวรรณาหนองบัวลำพูค่ะ เมื่อเช้านี้เริ่มตั้งแต่ไลฟ์ของคุณนกนะคะพ่อครู ก็คุณนกได้แชร์เกี่ยวกับพลังชีวิตนะคะ ก็เห็นความรักความสามัคคีนะคะของกลุ่มนะคะตัวแทนนะคะก็เกิดปิติขึ้นตั้งแต่ไลฟ์คุณนกนะคะแล้วก็มาต่อที่ไลฟ์ตัวเองนะคะก็ได้มาแชร์เกี่ยวกับกฎไตรนะคะ ก็พอเราแชร์แล้วเราก็เข้าใจมากขึ้นแล้วก็ปิตินะคะใน ตอนที่เราแชร์เกี่ยวกับกฎนะคะว่าเรามองยังไงเป็นอนัตตานะคะแล้วก็มาปิตินะคะในตรงที่เราแชร์กฎไตรลักษณ์นะคะ
ใช่ อันนี้ถูกต้องนะ เพราะว่า กฎไตรลักษณ์เนี่ยถ้าเราไม่รู้จักอนิจจังใช่ไหม อันนี้ไตรลักษณะสามประการตรงนี้ ถ้าเราไม่รู้จักอนิจจตา เราก็ไม่รู้จักทุกข์ ถ้าเราไม่มันไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมันก็ไม่มีทุกข์ ครั้นพอว่าอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมันทนสภาวะไม่ได้แล้ว จับขณะหมายว่ามันจับขณะไม่ได้ว่ายังไงแล้วบังคับไม่ได้อย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็เป็นอนัตตา อนัตตาคือความที่ มันต้องเปลี่ยนแปลงไป มันต้องเปลี่ยนแปลงไปโดยที่เราบังคับมันไม่ได้ บังคับไม่ได้นะคือเป็นอนัตตามันไม่มีตัวตนจริง สภาวะตรงนี้ มัน ที่จริงแล้วมันก็สมควรปิติเพราะว่าที่จริงไตรลักษณ์อย่างเดียวเนี่ยเอาอยู่นะ ไตรลักษณ์อย่างเดียวเนี่ยเอาไปสวมกับขันธ์ห้าเนี่ยนะ หลุดได้นะหลุดพ้นได้เลยนะเอาอยู่นะไตรลักษณ์ เพราะว่าไตรลักษณ์นี่ มันเป็นพื้นฐานที่ว่า ถ้าเข้าใจลึกๆแล้วมันก็ไม่ใช่เข้าใจกันง่ายๆเหมือนกันไตรลักษณ์ ลอง อนิจจตาใช่ไหม อนิจจตา อะไรที่มันเกิดขึ้นมาอนิจจตาก็คือทำเหมือนว่าเป็นธรรมชาติของความที่มัน ไปเปลี่ยนแปลงทุกสรรพสิ่งเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนแปลง พอมีอะไรเกิดขึ้นมาปุ๊บใช่ไหม มันต้อง เข้าไป ที่จริงมันไม่ได้เข้าไปเลยนะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมานะ มันมี ลักษณะของไตรลักษณ์อยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว อะไรที่โผล่ขึ้นมาแล้ว แม้แต่ว่า มาสเตอร์ยกปากกาขึ้นมาแล้ววันนาก็ต่อปากกาปุ๊บเนี่ย พอ มาสเตอร์ยกปากกาขึ้นมาพอปากกามันโผล่ขึ้นมาในจิตใจเราเนี่ยนะ เรา พอโผล่ปุ๊บเนี่ยในปากกานั้นมันมีไตรลักษณ์มี ทุกข์มีอะไรอยู่ในนั้นเสร็จสับเรียบร้อยเลยนะ แล้วมันก็มีอิทับมีอะไรมันมีอยู่ในนั้นหมดเลยมันโผล่ขึ้นมาในจิตใจเราเนี่ย แม้ในจิตใจเราก็มี เราอย่าคิดว่าไตรลักษณ์เนี่ย อันนี้ไม่หมายถึงว่าทุกๆคนนะ ไตรลักษณ์เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะ ไอ้ตัวรูปธาตุสี่เท่านั้น ไตรลักษณ์เนี่ยมันเข้าไป ในนามด้วยทั้งรูปทั้งนามมันมีไตรลักษณ์ทั้งหมด และ ธาตุธรรมธาตุธาตุรู้ทั้งหลายมันก็กฎไตรลักษณ์มาทำงาน เดี๋ยวรู้ทางตาเดี๋ยวรู้ทางหูเดี๋ยวรู้ทางจมูก ก็รู้ดับดับรู้อยู่อย่างเงี้ย แล้ว ถ้ามาสเตอร์ บอกว่า คุณนา ต่อไปนี้มาสเตอร์จะนับนะแต่อย่าฟังนะอย่าได้ยินนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วคุณวนา บังคับให้หูไม่ได้ยินได้ไหม
ไม่ได้ค่ะยังไงก็ได้ยิน แต่เราก็รู้ว่ามันมีเสียงเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับลงนะคะเสียงนับหนึ่งมันเกิดแล้วมันก็ดับ
ได้ยิน
นับสองมันเกิดแล้วมันก็ดับมันเกิดแล้วมันก็ดับอย่างนี้นะคะแต่เราไม่สามารถที่จะบังคับว่า
ใช่
ไม่ได้ยินไม่ได้แต่เราได้ยินแล้วแต่เรา ให้รู้ว่าเป็นเสียงเฉยๆนะคะ
ใช่เพราะมันดับไปได้เพราะว่าเสียงที่มาสเตอร์พูดไปเนี่ย พอพูดออกไปปั๊บเนี่ยมันก็มีกฎ ไตรลักษณ์กับผสมไปกับเสียงด้วยแหละ สุดท้ายมันต้องเปลี่ยนแปลงใช่ไหม มันต้องแล้วมันก็ดับไปแล้วเราบังคับมันไม่ได้ไงบังคับว่าไม่ให้ได้ยินเนี่ยก็ไม่ได้บังคับคือมันเป็นอนัตตามันมีทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยในเสียงเนี่ย เอาเฉพาะเรื่องเสียงนะ มันก็มีทุกอย่างถูกไหม อันนี้คุณวนาเขาดีแล้วแหละนะ ก็ดีงามนะได้มาแชร์เปลี่ยน ให้กับคนเนาะ เรื่องของกฎธรรมชาติแล้วอันนี้คุณวนาก็ เราพอเราเก่งไตรลักษณ์แล้วเราก็ ไปเรื่องของอริยสัจหรือว่าไปเรื่องของสัจจะเนาะไป เรื่องของกฎธรรมชาติอะไรเงี้ยนะ น่าจะได้เนาะ ก็มันไม่ได้ยากอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะ ดีงามดีงามดีงาม
นะ กราบนอบน้อมในความมหาเมตตานะคะของท่านพ่อครูใหญ่แม่ครูใหญ่เจ้าค่ะ ลูกจะน้อมนำคำสอนไปมาฝึกปฏิบัติแล้วก็มาส่งต่อนะคะให้กับนะคะกลุ่ม MSR นะคะให้ได้เข้าใจแล้วก็คนทั่วไปได้เข้ามาสู่ระบบ MSR ให้ได้มากที่สุดเจ้าค่ะ
แต่คุณวนานี่ก็ต้องไปศึกษา วิธีการเปลี่ยนพลังกับคุณนกด้วยเหมือนกันนะ ใช่ไหมเออ จะได้เปลี่ยนพลังนะ ดีงามเนาะ
นกเข้าใจ ค่ะพ่อครูเข้าใจค่ะเมื่อเช้านี้ศึกษาคุณนกบ้างแล้วนะคะ
อืม
เข้าใจแล้วค่ะในการนำมาใช้นะคะ
ดีงามเนาะ เดี๋ยวถ้าเครื่องไม้เครื่องมือมันสำเร็จเสร็จมามันก็จะ ทำให้กระบวนการมัน ง่ายขึ้นแล้วก็ มันได้ผล ออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะ อ่ะดีงามคุยกัน
ค่ะ